ได้แล้วตำไทยของย่านะ น่ากินไหมล่ะทุกคนมากินด้วยกัน ดูหน้าตาสักก่อน สนใจมาไม่ถึงพิจิตรสั่งเลยนะคะร้านส้มตำอยู่ข้างทางแวะเลยค่ะ มาค่ะทุกคน ตำไทยสักครกนะคะ วันนี้ไม่มีมะเขือเทศอีกแล้วทุกคน ปลูกไว้ก็ยังกำลังงามแต่ยังไม่ออกลูกเลยนะคะ นี่อันนี้เป็นถั่วลายเสือ ยาก็คั่วทั้งเปลือกแล้วมันไม่หอมก็เลยมาคั่วใหม่อีก เดี๋ยวเอาไว้ให้ หมวยใส่สักครกหนึ่ง อันนี้ถั่วซื้อเขานะ มันเหมือนมันไม่แก่ทุกคน มัน ไม่ค่อยจะโอเค กุ้งแห้ง ใส่เยอะมากนะก็ไม่ดีนะทุกคนกุ้งแห้ง เพราะมันจะเค็ม ผงชูรส น้ำตาลทราย ชิมก่อนนะ รสชาติเป็นยังไง เอาแล้วนะคะ พอแล้ว ได้แล้วตำไทยของย่านะ เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน ตำจิตตำจัด แค่เนี้ย เสร็จเรียบร้อย ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดเลิฟกดไลค์ให้หน่อยนะคะ ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ได้แล้วตำไทยของย่านะ น่ากินไหมล่ะ ทุกคนมากินด้วยกัน ดูหน้าตาสักก่อน สนใจมาไม่ถึงพิจิตรสั่งเลยนะคะ ร้านส้มตำอยู่ข้างทางแวะเลยค่ะ